One, two, three, four.
สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ใช้นาฬิกา Garmin นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการโหลด ตัว แอปพลิเคชันเสริมนะครับ หรือฟังก์ชัน Jump กระโดดเชือกนะครับ เข้าไปที่ iq Connect Store นะครับ ค้นหาตรงที่ ตรงค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Jump ลงไปนะครับ พอพิมพ์คำว่า Jump เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาอันแรกเลยนะครับ กดดาวน์โหลดหรือกดติดตั้งนะครับ กดอนุญาตด้วยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมเสริมนะครับ ที่ทาง Garmin เขาไม่ได้ add เข้ามา แต่ว่าเราสามารถโหลดเพิ่มได้นะครับ ในตัว iq Connect Store นะครับ จะมี Widget มี Watch Face มี Data Feed นะครับ มี Data Screen ให้เราโหลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค พอติดตั้งเสร็จแล้วมันจะขึ้นกำลังติดตั้งอยู่ในคิวนะครับ อันนี้ก็คือโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พยายามอย่าโหลดซ้ำนะครับ ก็ไปที่ Garmin Connect นะครับ เข้าไปเช็คดู ในตัวโปรไฟล์ของเรานะครับ กดเข้าไปที่ตัวนาฬิกา โอเค เปิดบลูทูธก่อนนะครับ กดไปเข้าไปที่ตรงนาฬิกานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ โอเค อันนี้ไม่ถูกไม่ใช่นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็ ฟีดข้อมูลนะครับ ลองเช็คฟีดข้อมูลมา โอเค จัมมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี 2 อย่างผมโหลดมานะครับ ในฟีดตัวนี้นะครับ โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการ add ลงไปที่นาฬิกากันนะครับ
ก็เลือก
ครับ
ช้าๆอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับนาฬิกาที่เปิด auto update ไว้นะครับนาฬิกาอัปเดตก็มันจะขึ้นซอฟต์แวร์อัปเดตแบบนี้นะครับ
เข้า ไปตามแอปที่เรา โหลดลงโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ช้า แล้วก็เลื่อนลงอีกครับ
โอเคเซนเซอร์ซอฟต์แวร์ได้รับการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในช่องที่ 2 ภาษาที่ตั้งค่า
ถ้า Data ไม่เยอะหน่อยนะครับ
ช่องนี้เราจะตั้งเป็น
ตัวการทำงานของนาฬิกาก็จะไม่มีการ default นะครับ ก็สามารถได้ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ add ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ add ตัวจัมป์กระโดดเชือกลงไปที่ตัวนาฬิกานะครับ กดปุ่มขวาบนนะครับ กดตกลงเข้ากิจกรรม เข้ามาที่อื่นๆนะครับ นี้ตัว 945 หรือตัวรุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะให้ Input หรือเราสามารถพิมพ์จากตัว นาฬิกาหรือว่าแอปพลิเคชันเราได้เลยนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปก่อนนะครับ พิมพ์คำว่า jump กระโดดเชือกลงไปนะครับ ถ้าอยู่ในตัวแอปพลิเคชันเราจะพิมพ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็สามารถพิมพ์จากตัว นาฬิกาได้เลยเหมือนกันนะครับ โอเค พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ตรงหน้าจอข้อมูลนะครับ กดตกลงเข้าไปนะครับ ตกลงเข้าไปนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกรูปแบบนะครับ ก็คือ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอากี่ช่อง อันนี้เป็นฟีดข้อมูลนะครับ จำนวนช่องข้อมูลนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ตามใจของเราเลยนะครับ ว่าเราจะใช้เป็น ระยะทางเวลาฟีดอะไรพวกนี้ครับ ข้อมูลเพจ ข้อมูลความเร็ว ครับ โอเค เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ตัวจัมป์มันจะเข้ามาอยู่ตรงที่คำว่าช่อง connect iq นะครับ เราเลือกได้เลยครับคำว่าจัมป์ โอเค กดตกลงเข้าไปได้เลยครับ ก็แอดแล้วนะครับ ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 เราอยากเปลี่ยนเป็น อัตราการเต้นหัวใจ เปลี่ยนเป็นความเร็ว เปลี่ยนเป็นแคลอรี่ แล้วก็สามารถแอดเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นข้อมูลอัตราการเต้นหัวใจนะครับ โอเค นะครับ
เจ๊แฟนเจดูไอ้นั่นยัง
หืม ดูแล้วพี่
ดูแล้วใช่ไหม
ครับ
เป็นไงล่ะ5 บาท6 10 บาท20 บาทเต็มเลย
<laughs>
เขาว่าไงบ้างอ่ะ
ไม่ว่าไงอะพี่ไม่ว่าไง
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดคำว่าเสร็จแล้วก็ตั้งเป็นที่ใช้ประจำนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ที่เข้าไปดูโอ้โห
โอเค มาดูหน้าหลักนะครับ โอเค มาเรียบร้อย